สวัสดีครับ อี พี นี้เราจะมาเล่น The Thailand of Frost Shadow ครับ เป็นสายคลิน้ำแข็งครับ จาก อี พี ที่แล้วครับติดใจ Treasure Map ครับ อี พี นี้เลยมาล่าสมบัติกันอีกครั้งครับ ไม่มีเฮสครับตานี้ ช่วงนี้คลิปเฮสจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ หนึ่งคือเจอยาก สอง สองคือเจอแล้วแพ้ครับ ก็ treasure แรกเรามาแล้วครับ ถ้ามี treasure สามอันนี้ ก็ว่าจะจะกดให้ได้ทำคอนเทนต์อยู่ครับ แต่ว่ามันมีแค่สองใช่ไหม ไม่ชัวร์เหมือนกันครับ ชิ้นที่สามนี่หยิบเป็นฮิวมาครับ ก็จะคุมบานเล็กน้อยครับ จะเน้นไปที่คิฮิวแล้วก็น้ำแข็ง อีกอันอาจจะเป็น Attack หรือเปล่าครับ โอ้ แล้วมาเจอกับอาเชมิสที่เขาซื้อ skill มาเยอะกว่าเราครับ เพราะว่าเขาเสียเลือดเพื่อรับเงินมาครับ อุตส่าห์หยิบ skill มาก่อนหนึ่งเพื่อไม่อยากจะเสียเลือดครับ ดันมาเจอคนที่รวยกว่าครับ ก็เลยต้องเสียเลือดเลยครับ ยังดีที่เสียหนึ่งครับ แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเราก็ค่อยไปชนะมั้ง โอ้ แล้วฟอร์ดบอลลอดเขาหยิบดาบดำมาด้วยครับตอนนี้ก็เก็บดอกห้าร้อยครับ ดูทรงแล้วไม่น่าจะสู้ใครไหวครับ จะสู้ไหวน่าจะต้องรัชขึ้นสาย Attack ไปอย่างเงี้ยครับ น่าจะไหวแบบ Attack Attack อ่า Attack น้ำแข็งอะไรเงี้ยครับ แล้วตีธรรมดาติดคีอะไรเงี้ยครับ โอ้ แล้วเราเจอดาบดำครับ ยังดีที่เจอไหวนะ damage เขายังไม่เยอะมาก ถ้าไปเจอพวกราวหกราวเจ็ดอะไรเงี้ย damage เขาจะประมาณเจ็ดแปดแล้วอะโอ้ แล้วเขาขึ้นฮิวมาก่อนครับ อือหือ เลือดห่างกันเยอะเลยครับ เขาฮิวได้เยอะไปครับ โดนหนักเลยครับ เลือกเป็นฮิวน้ำแข็งครับ แล้วก็เป็นคิโลครับ สาย เอช พี เล่นหรือไม่ ไม่เล่นครับ refresh ได้ freeze มาครับ refresh อีกทีครับ สาย Attack เอาไงครับ เล่นหรือไม่ครับ เล่นครับ เป็น Attack แล้วก็ได้โล่มาครับ แต่วูนไม่เล่นแน่ๆอยู่แล้วครับ แต่เอ๊ชิวชิวสไตล์ก็น่าสนใจครับ เจอแพะเบิกเงินมามาเล่น เอช พี ครับ ตอนนี้ไม่มีพิษนะ ไม่รู้ว่าเขาจะเล่นไปสายไหนครับ แต่ที่แน่ๆครับ เราแพ้อีกแล้วครับ แพ้เพราะอะไรยังไม่รู้เลยครับ โดนรัวๆ ไปครับ คิฮิวกันต่อครับ skill หลัก แล้วก็เป็น Attack Boost ครับ เอามาช่วยแบกต้นเกม แล้วคีน้ำแข็งครับ skill สำคัญ แล้วก็คีฮิวครับสำคัญเหมือนกัน แล้วก็ฮิวโล่ครับติดไว้หนึ่ง ก็เดี๋ยวเราจะไป chain กับชิวสไตล์ครับไอชิวสแมัช งั้นเดี๋ยวต้องหยิบเป็นเบสชิวครับ ชิวสไตล์นี่ยังไม่ต้องครับ ต้องมีคีเวทก่อน มาเจอกับนากาควีนสายวูนแล้วก็ หยิบใจหมามาครับ พอคีฮิวเราขั้นสองหรือขั้นสามนี่แหละ เราก็เลยยืนไหวครับฮิวไปเยอะอยู่ครับฮิวเกือบสี่ร้อย ชิ้นที่สองครับ เป็น Treasure Map ครับ โอ้โห จริงๆ ไม่ combo เท่าไหร่ครับ แต่ว่า อยากอยาก content ครับสอง Treasure ครับ แล้วตอนนี้คีฮิวเรามีขั้นสามครับ ถ้าเราเจออีกหนึ่งก็ขึ้นเป็นขั้นห้าเลยครับ สบายแน่นอนครับ ไปครับ base shield ครับ แล้วก็เป็น Freeze Attack Persistent Freeze ก็ได้ครับ หรือจะเป็น Frost Shield ก็ได้ครับ แล้วก็เป็น Healing Attack ครับ ติดไว้หนึ่ง เผื่อเราไป chain กับ Heal ด้วยครับ Natural Healing ครับ Refresh หนึ่งทีครับ สายวูนไม่ได้เล่น เดี๋ยวค่อยไปหาตั้นวุนตอนท้ายเอาครับ ถ้าเกิดว่าที่หนึ่งที่หนึ่งเขาแบบว่าเป็นเน้นสายวูนจัดๆอะไรเงี้ยครับ ส่วนอ้วนม่วงก็เล่นเป็นสายสไปซ์มาก่อนครับ แล้วค่อยไปเติมวูนทีหลัง หรือเปล่าอันนี้ผมก็ยังไม่ค่อยได้เล่นครับ ไม่ไม่ได้ซื้อเอาไว้ครับตัวนี้ แต่หลักๆคือต้องทำสไปซ์ให้ตัวใหญ่ครับ เพราะว่าพอ ulti เขาจะได้เสกสไปซ์ได้ เพราะว่าถ้าสไปซ์ตัวเล็กแล้วสไปซ์มันแตกก่อน ulti เขาจะเสกสไปซ์ไม่ได้ครับ พอผมจบสไปซ์ลูกแรกเขาไม่ได้เขาก็เสกลูกน้องมารัวๆ refresh หา skill กันต่อครับ เป็น Attack Boost เอาเป็น Attack Shield แทนครับ เพราะว่าเอาบานสายโล่ด้วยครับ refresh หา skill กันต่อครับ เลือกเป็น โอ้แล้วได้แล้วครับ Healing คีขั้นห้าครับ เดี๋ยวไปซื้อ อ้าว ซื้อเลยครับ ยอมเสียดอกเพื่อขึ้นบาน Attack กับน้ำแข็งเป็นหนึ่งดาวครับ แล้วมาแล้วครับ คีเวทของเรา แล้วก็มี skill เวทก็จะมี Vanguard Therapy Ray skill ที่เอามา chain นะ Therapy Ray แล้วก็ Shield Strike เอ้ย Shield Smash โอ้โห เลือดแทบไม่ลดครับ ฮิวแรงจัดครับ ด้วยพลังคีฮิวขั้นห้าของเราครับ ธานอสตีอย่างเบาเลยครับ ฮิวไปพันเก้าครับ ฮิวแรงจัด Treasure Map นี่ของดีจริงครับ magic คริมาแล้วครับ สายสไปซ์ไม่ได้เล่นครับ ไปคิโล่กันต่อครับ เอาโล่ขึ้นหนึ่งดาว มาแล้วครับ ฟีด damage เรามีคีเวทแล้วด้วยครับ เจอแอค เหมือนจะดวงไม่ดีหรือเปล่าครับ เลือด เลือดลดหวบเลยครับ ชิ้นแรกกิม กิมหัวน่าจะดวงไม่ดีครับ แต่เขาตีแรงอยู่นะ คีค่อนข้างแรงครับ แต่ว่าผมฮิวแรง อยู่คืนกลับมาแล้วครับ ตอนกดอันติ การันตีคีเรียบร้อยครับ skill น้ำแข็งผมยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ Freeze damage ครับ แล้วก็เป็น Wartime Rampage ก็น่าสนใจครับ อ่า ไว้ก่อนครับ โอ้โห เจอ Magic Key ครับ แล้วเดี๋ยวไปชิลคลิกันครับ เพื่อขึ้นบัน โอ้ แล้วก็คีขึ้นสองดาวด้วยครับ จะเจอ Magic Key อีกทีหนึ่งเหลือแค่เติมน้ำแข็งให้คีแรงๆแล้ว อู้ แล้วคนนี้ ก็ตึงเหมือนกันครับ เทอราพีเลกับคีฮิวเต็มครับ ต่างฝ่ายต่างฮิวแรง โอ้โห เป็นผมที่แพ้ไปครับ ได้ skill Therapy Ray ไวจังอะ ขั้นสามเลยอะไปครับ ชิลคลิ แล้วก็ magic คลิครับ ชิลสไตล์ครับ น่าสนใจครับ เพราะว่าเรา อ๋อ แล้วจัดเลยครับ ขึ้นหนึ่งดาวเจอชิลสแมัชแล้วไปต่อครับ คีบูทครับ ส่วนสายแท็กนี่จริงๆไม่จำเป็นก็ได้แล้วครับ ที่ต้องการจริงๆก็น่าจะมีแค่ Uplifting กับ Vanguard นะ พอเราหยิบวูนมาแล้วก็ต้านวูนสักหน่อยครับ มาแล้วครับ skill chain เราค่อนข้างเยอะแล้วครับ มี Shield Smash ไอ Shield Smash กับ Shield Strike เพิ่มเข้ามาครับ ช่วยกัน chain ครับ คิรัวๆฮิวรัวๆเหลือแค่ทำคิ boost ให้แน่นๆครับพอเดี๋ยวเราจะได้ชิลชิลคลิอีกอีกหนึ่งเท่านั้นครับ เพื่อขึ้นเป็นขั้นห้าชิ้นที่สามเป็น Healing Gem ครับ เอามาไหนๆเราก็ต้อง refresh เพื่อหา skill ของบานที่เราจะใช้แล้วก็ใช้สมุด Treasure Map ด้วย Treasure Journal ด้วยครับ ก็รีให้ครบสี่ต่อ turn ไปเลยครับ ประหยัดทารอตด้วยครับ ใช้ไปแล้วครับ ใช่ไหม ใช้ไปแล้ว อ๋อ ใช้ไป ใช้เมื่อไป อี พี ที่แล้วครับ refresh ไปสองแล้วครับ แล้วก็เป็น Attack โล่ขึ้นเป็นสองดาว เอ้ย ขึ้นเป็นห้าดาวครับ แล้วเป็น Uplifting ครับ อ่า แล้วก็ชิลคีครับ ห้าดาว โอ้ แต่ถ้า ถ้าหยิบ ถ้าหยิบปุ๊บผมจะไม่ได้เลือดนะ เรียบร้อยครับ อดฮิวครับ เป็นไอเทมอาถรรพ์ครับ หยิบมาแล้ว รีไม่ค่อยครบครับ skill ดีๆขึ้นมารัวๆ ตานี้ไม่มีหลบครับ เราสามารถโถม full damage ได้ครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเราไป Shield Smash กันต่อครับ จะได้แบบว่าคีแรงๆ ตอนนี้เราฮิวหนาโล่หนาครับ ตอนนี้ค่อนข้างตึงจัดเลยครับ ตอนนี้ขาดแค่เติมน้ำแข็งครับ skill เติมน้ำแข็งเรายังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ Attack น้ำแข็งกับคีน้ำแข็งเรายังไม่เยอะครับ ทำให้เราคีไม่ค่อยแรงมากเท่าที่ควร โอ้ แล้วก็รี รี Shield Smash ออกครับ ตอนนี้พวก damage หนักไว้ก่อนครับ แล้วก็ได้รีครบแล้วครับ แล้วก็เป็นเก็บดอกไปครับ คือถ้า ถ้าผมหยิบพวก Shield Smash กับ อ่า freeze damage เมื่อกี้ มันจะทำให้ผมได้ต้องหยิบต่อครับ มันจะทำให้รี รีเลือดไม่ได้ครับ ก็ต้องรีไปก่อนแล้วซื้อ ซื้อสายที่จำเป็นไปก่อนครับ พวก damage ก็ไว้ ไว้ก่อนก็ได้ครับ ตอนนี้ดูแล้วน่าจะสู้ได้ทุกคนอยู่นะ อื้อหือ damage เขาแรงอยู่ครับ อูนค่อนข้างหนาครับ แต่ว่าโล่เราก็หนาเหมือนกันครับ เอามาหักล้างกันได้อยู่ครับ กด ulti แล้วครับ โอ้ย เกือบอยู่ครับ คีฮิวขั้นห้าอย่างแบกเลยครับ อ่ะแล้วเรียบร้อยครับ นากาควีนแตกไปแล้วครับ ฟอร์สชิลครับ แล้วก็เป็น freeze damage ครับ เอาแรงสุดเลยครับ refresh ไปเจอ Vanguard ครับ เพิ่มการ chain เข้าไปอีกครับ เห็นไหม มีแต่ skill อยากให้ซื้อครับ ไม่อยากซื้อทั้งนั้นเลยครับ ถ้า ถ้าจะรอซื้อก็อด refresh เอาเลือดครับ ผมเลือกที่จะ refresh เอาเลือด แล้วเดี๋ยวไป freeze cri ครับ โอ้แล้วเขา spike สองลูกแล้วครับ มี spike ทองแล้ว ไวจัดเลยครับ แต่เรา chain หนัก โลกับฮิวเราค่อนข้างหนักครับ เขาตีเราไม่เข้าเลยครับ ต่อให้ spike เขามีเยอะเท่าไหร่ แต่เขาตีเราไม่เข้าครับ โยนลูกบอลมาครับ ก็ไม่เข้าครับ โล่หนาครับ ลูกใหญ่เป็นไงบ้าง เข้านิดเดียวครับ ไม่ถึงครึ่งหลอด แล้วฤทธิ์ดาบดำร่วงไปแล้วครับ ตอนนี้น่าจะเหลือเรากับอาชมิดดวลกันแน่เลยครับ ดูจาก damage และเลือดที่เหลืออยู่ ไปคีน้ำแข็งกันต่อครับ แล้วก็ refresh ครับ ได้คีขึ้นเป็นสามดาวครับ จาก Treasure Journal refresh ครบแล้วก็เก็บดอกครับ ยังเหลือแผนที่อีกเยอะให้ใช้ครับ เดี๋ยวเราจะใช้กับฟีดคลิกับฟอร์สชิลครับ ถ้าเราคีเราเจนโล่รัวๆอย่างเงี้ย มันก็ได้ใช้ฟอร์สชิลรัวๆเหมือนกันครับ ถ้าเปอร์เซ็นต์เยอะ มาเจอกับ snowman ครับ ทานอสของเรา ผมมีฟีด damage นะ ที่แบบว่าไม่ต้องไม่ต้องใช้ระยะทางในการถึงตัวนานครับ เรียบร้อยครับ ตีไม่เข้าเลยครับ เพราะว่าผมฮิวกับโล่เยอะ หนักมากครับ ขั้นห้านี่ตึงจริง สายดาบนี่ไม่ค่อยได้เล่นมากเท่าไหร่ครับ แล้วก็เป็นคีบูทครับ สายบูนก็ไม่ได้เล่นครับ แล้วเป็นฟอสชิลขั้นห้าครับ แล้วก็พอดีเลยครับ ได้เก็บดอก ขาดฟีดคลีอีกหนึ่งครับ เพื่อขึ้นเป็นห้าดาว ตึงเลยครับ ถ้าขึ้นเป็นห้าดาวได้ น้ำแข็งแบบเกาะหนักแน่นอนครับ มาเจอกับแอคสายคลีครับ โอ้แต่ตีค่อนข้างเร็วแรงครับ โดนน้ำแข็งเราเข้าไปก็หนืดครับหนืด โอ้แต่เขาเจนน้ำแข็งได้เยอะกว่าเราอีกนะ แสดงว่าฟีดคีน่าจะอยู่ที่เขาเยอะครับ แล้วสโนว์แมนแท็กไปแล้วครับ แพ้แพ้ได้ยังไงครับ แพ้ทำไมชนะ แพ้ใส่ เอช พี ไม่รู้ว่าเอาอะไรมาชนะครับ เราเลือกเป็น P Battle Shield ครับ เพราะว่าอาชมิดอ่า skill บูนค่อนข้างหนัก Uplifting ขั้นสองครับ เอามาช่วย gen โล่กับน้ำแข็ง Persistent Freeze ครับ ติดไว้หนึ่งครับ เอามา gen gen น้ำแข็ง อ่า แล้วเรียบร้อยครับ freeze คริขั้นห้าแล้วครับ อุ้ย แล้วเจอ refresh อีกหนึ่งครั้งเพื่อให้ได้ heal ครับ แล้วมาเจอ Uplifting ต่อพอดีเลยครับ freeze คริก็ขั้นห้าแล้วครับ แน่นจัดเลยครับ skill เจอสาย wound ครับ ได้ต้าน wound กับ P Battle Shield ช่วยไปนิดหน่อยครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ เขาช็อตเราไม่เข้าครับ จาก shield คริของเราครับ Uplifting ครับ แล้วก็ มีต้านคีกับ Wartime Rampage ครับ สอง choice เลือกเป็นต้านคีครับ กักไว้ครับ แล้วก็ refresh กันต่อครับ เพื่อเอาฮิว โอ้ แล้วก็เจอต้านคีอีกครับ หยิบมาเลยครับ ส่วนอันนี้ถ้าไม่ได้เล่นเดี๋ยวเราก็รอ refresh ราวหน้าครับ เอาไว้ฮิว ตอนนี้เราไม่ค่อยแพ้ครับ แล้วเราก็ฮิวขึ้นมาเรื่อยๆครับ เลือดจะเต็มแล้วครับ เหลือคี boost อีกหนึ่งนะ เพื่อใช้แผนที่ขึ้นเป็นห้าดาวครับ แล้วก็ต้านคี แพะสายอะไรครับ สาย เอช พี Wound เรียบร้อยครับ โดน โดน chain damage ไปครับ แอคก็ไปแล้วเหมือนกันครับ refresh ไปครับ เจอ Shield Smash ครับ เพิ่ม damage แล้วก็คริ def refresh ต่อครับ แล้วก็ refresh เอา heal กันต่อ Attack Boost ก็จริงๆมันก็พอได้ใช้แหละ เพราะเราตีธรรมดาแรง เขา P Battle Wound ยังไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเราเป็นหยิบ P Battle Shield ครับ เผื่อเขาได้ P Battle Wound เยอะขึ้น เหลือเติม Attack เพื่อขึ้นเป็นสามดาวครับ แล้วก็เติม heal ขึ้นเป็นสองดาวเพื่อซื้อ Therapy Ray ครับ เขาไม่มีโล่หนักเท่าไหร่ครับ ฟิตคินี่เติมน้ำแข็งหนักมากครับ กดไปห้าร้อย P Battle Shield ครับ แล้วก็ refresh ต้านน้ำแข็งครับ กักไว้ครับ แล้วก็ refresh refresh กันต่อครับ ต้าน wound ครับ แล้วก็เป็นฟีด แล้วก็อยากได้ต้าน wound ครับ เหลือ Therapy Ray ครับที่ยังยังไม่มีครับ มี Lifesteal แล้วแต่ยังไม่มี Therapy Ray ครับ เชนยังไม่สุดสายเท่าไหร่ครับ แต่แต่ก็ สู้สบายครับโอ้โหหวดรัวครับ เขาไม่ค่อยมีน้ำแข็งครับ ไม่มีเลยดีกว่า สบายเลยครับ สบายเราครับ ก็มีแค่ฮิลบูนแล้วก็โล่นะ เป็นสายโล่บูนแล้วมีฮิลครับ พี Battle Feed น่าสนใจครับ อ่า แต่เลือกรีมาเพื่อหา Therapy Ray ครับ เจอแล้วจัดเลยครับ แล้วเดี๋ยวซื้อ Therapy Ray อีกรอบหนึ่ง ถ้าแพ้นะนะ ถ้าเราแพ้ โอ้ Treasure Map เรายังใช้ไม่ครบเลยครับ แต่แค่นี้ก็ใช้คุ้มแล้วครับ กดได้ skill หลักๆ ห้าดาวแบบ แน่นๆเลย ของดีเลยครับ เจอต้องรีบหยิบติดไว้ครับ รัวครับ รัว damage ไปครับ แล้วก็ไฟจี่ครับ นิดๆหน่อยๆครับ จี่เข้าไปครับ เรียบร้อยครับ เขาเขาไม่รู้ว่าเขามีต้านน้ำแข็งหรือเปล่าครับ แต่ว่าน้ำแข็งเรากดไปหนักมากครับ ฟีดคีกับโล่คีครับ เอ้ยไม่ใช่ ฟีดฟีดคีกับฟีดโล่ครับ ช่วยกันทำน้ำแข็งไปเป็นพันเลยครับ หกร้อยบวกสี่ร้อย ด้วยพลังห้าดาวของเราครับ ได้มารัวๆจาก Treasure Map ของดีครับ เอช พี ไม่ต้องเลยครับ สไปก็ไม่ต้องเลยครับ damage แรงจัด